สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำผัดพริกแกงเอ็นข้อกระดูกไก่นะคะ อันนี้ขั้นตอนนะคะ เราก็จะนำน้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะ กระทะเริ่มเดือด น้ำมันเริ่มเดือดนะคะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปเลยจ้า ใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียม กระเทียมลงไปเจียวก่อนนะคะ เจียวให้เหลืองๆก่อนเนาะ สูตรง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ สามารถนำไปทำทานได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ็นข้อกระดูกไก่ที่เราล้างไว้แล้วนะคะ เอ็นข้อกระดูกไก่ที่เรานำมาที่เราซื้อมานะคะ เราก็นำไปล้างด้วยเกลือก่อนนะคะ นี่จ้ะนำไปผัดให้สุกก่อนนะคะ รอให้เขาสุกนะคะ อันนี้ก็ผัดต่อได้เลยนะคะ เอ็นข้อกระดูกไก่สุกแล้วจ้ะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยจ้า ผัดพริกแกงเอ็นข้อกระดูกไก่ เราก็จะใส่เป็น แครอทลงไปนะคะ แครอทลงไปเสร็จแล้วเราก็จะปรุงนะคะ เติมน้ำนิดนึง จะไม่ได้ติดกระทะ อันนี้ใส่ซอสหอยนะคะ กะปริมาณเอานะคะ ชอบรสไหนก็เติมนะคะ อันนี้ซีอิ๊วขาวจ้า ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ หอมมาก นี่นะคะ ผัดพริกแกง เอ็นข้อกระดูกไก่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้ก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ เพิ่มสีสันให้มันมีสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจ้า อันนี้ก็จะเติมน้ำไปหน่อยนึงนะคะ น้ำเปล่านะคะ เวลาทานกับข้าวสวยเขาน้ำเขาก็จะได้คลุกคลิกคลุกคลิก นี่นะคะ สีสันน่าทานไหมคะ รอนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะชิมนะคะ ชิมนะคะ อร่อยมาก เติมน้ำตาลลงหน่อยนึงนะคะ โอ้ เค็ม หวาน นี่ นี่ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็โรยใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดที่เราหั่นไว้นะคะ หอมมากนะคะ นี่จ้า ถ้าใครชอบพริกก็ใส่พริกได้นะคะ พริกชี้ฟ้าหั่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่แพทไม่ได้ใส่นะคะ บ้านนี้ไม่ค่อยทานเผ็ดกันนะคะ มาจ้า มาแซ่บๆนำกันนะคะ ผัดพริกแกงเอ็นข้อกระดูกไก่จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกๆการติดตามนะคะ แล้วก็การรับชมนะคะ ฝากช่องสาวหน้ามนคนมักกิน Chanal ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ